ตลาดครับ
ช่องไหนคะเนี่ย
หนุ่มนาโนนพาเลาะ เมื่อนี้ได้มีโอกาสมาทั้งพี่นะ
อัน
มาแล้ว
นี้อันนี้หมาล่าเด้อค่ะ
มีมาล่าเนาะ
อ่ะมาล่า
กินแล้วหายเมื่อยเลยจ้ะ
กินแล้วหายเมื่อยบ่
กินแล้วหายเหนื่อยค่ะ
เป็นหายเหนื่อยหายล่าอะไรมันบ่
เหนื่อยแล้วนอนหลับ
ค่ะ
บ่แม่นมันสิล่าตื้มบ่
บอบอบล่าค่ะบล่าตืมอันนั้นเป็นลูกชิ้นแล้วค่ะอันนั้นลูกชิ้นแล้วก็
<laughs>
บักม่วงค่ะ
ครับ อยู่หม่องนี้ครับ
จะแซ่บค่ะ
ผู้ใดมาฮอดหม่องฮอดที่แล้วอย่าลืมแวะนะครับแวะมาอุดหนุนเลยนะครับพ่อค้า
มาฝั่งนี้มีไกด์สาวนำเที่ยวด้วยนะคะ
พ่อค้าแม่ค้า
อันนี้ถ้าฝั่งนี้จะมีมะพร้าวถอดลูกมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ไข่ปิ้งกล้วยทอดค่ะ แล้วก็น้ำดื่มนะคะ
นี่ครับ
เอาสาดเข้าบนบ้านเอาลงมา
มาฮอดหม่องฮอดที่แล้วอย่าลืมเด้อแวะมานะครับ
อ๋อจองไว้พรุ่งนี้ อันนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมอันนี้มะพร้าวถอดรูปนะคะ ขายบ่แพงค่ะราคากันเองค่ะ
ครับ ราคาบ่แพงราคากันเองกันเองสถานที่ตั้งอยู่ไสครับ
ค่ะ สถานที่ตั้งอยู่อันน้ำน้ำวัดน้ำตกกินนรีค่ะ
อยู่ทาง
ถ้ำนาคีค่ะถ้ำนาคีค่ะ
ถ้ำนาคีบึงกาฬเนาะ
ถ้ำนาคีหินโลมา
ครับ
หินนาคาองค์ดำองค์แดง
มาฮอดหม่องฮอดที่แล้ว ต้องมา
ขึ้นได้สบายแถวนี้
อุดหนุนกันนะครับร้านค้าเฮากับมีหลายนะครับนี่คืออีกหนึ่งร้านค้าเนอะสำหรับมะพร้าว มะพร้าวของเรากับมะพร้าวน้ำหอมอย่างดี
ค่ะ
ครับราคาบ่แพง
อันนี้จะถอดรูปค่ะ กินได้เลยอันนี้
อืม กล้วยปิ้งไข่ปิ้ง
มีไข่ปิ้งกล้วยทอดค่ะ
ปิ้งจะหมดแล้ว
<laughs> กล้วยทอดเนาะ
กล้วยทอดกับที่เบิร์ดแล้ว แล้วยี่แค่นี้แหละค่ะ
เขาเจ้ายืมถาดเอาอันนั้นไปถวายพระก็เลยเอาใส่
ครับ
แบบธรรมศาสตร์เลยนะ
ยืมถาดมาเอาอันมะพร้าวไปถวายพระเอาเอาวะ
บริการนะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องที่เขามาเบิ้ง มาชมนะครับ อยากสิเที่ยวอยากสิชมมาทั้งบึงกาฬเด้อพี่น้องเฮานะครับมาทั้งที่
เบิ่งหินโลมา อันนั้นฟังคุณที่เป็นพวกขายหมวกขายของกินที่กันละค่ะ
ตลาด เฮามีเบิดนะครับ
พร้อมแล้วบอกนะคะ เอาน้ำไปน้ำด้วยค่ะ ทานข้าวกันมาหรือยังคะ ค่ะ
มีไกด์นำเที่ยวด้วยนะครับ ไกด์สาวสวยบ่
ค่ะไกด์สาวสวยยืนขึ้นหน่อยค่ะสองคนเลย
<laughs>
เลือกอะไรจะเอาคนไหน
โอ้เลือกได้ <laughs> บริการเลยครับ
สี่คนสี่คน
ไกด์นำเที่ยวนะครับจะขึ้นไป ข้างบนโน้น
สี่เหรอสี่แล้วค่ะพี่พี่สี่คนบอก
นี่ไกด์หน้าตาไกด์สาวสวย สิพาสิพาเพิ่นไปทางใดก่อน
สิพาเพิ่นไปเบิ่งหินโลมาค่ะ
โลมา
ค่ะ
ไปทางองค์ดำ
องค์แดง องค์ดำค่ะ
ครับ ติดตามกันตอนต่อไปนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมมีอย่างแน่ก่อน
สิ่งที่เราต้องเตรียมมีน้ำ แล้วก็มียาดม
มียาดม
ค่ะ
ต้องได้ได้ดมได้ล่มเนาะ
ค่ะ
มันสูงมันสั้น ครับขอบคุณมากนะครับ คนที่เข้ามาก่อนก็ต้องลงทะเบียนก่อนเนาะ
ค่ะ ตอนน้องกลุ่มหนูมีสี่คนนะ
เข้าแล้วครับหนุ่มนาโนนพาเลาะครับ วันนี้พาคุณแม่นะครับมาเที่ยว แถวอีสานน้ำตกกินนรีครับตอนนี้กำลังเติมพลังก่อน นะเดี๋ยวขึ้นไปไม่ได้ เดี๋ยวเติมพลังก่อนนะครับ มีสมกระโดดอยู่จูดจูดอยู่เบอร์เท่ากินเลย
เพิ่มพลังก่อนค่อยขึ้น ไม่มีแรงคนแก่
ผมก็จะเพิ่มพลังคือกัน บริเวณแถวๆนี้
ความแข็งแกร่ง
ที่จอดรถ จะเป็นสระ ศาลากลางน้ำ ศาลากลางน้ำครับ
เราขึ้นไปนี่เราเดินแต่ว่าตอนขากลับเขามีรถส่ง อ๋อเหรอ ขาลงอ่ะเขามีรถส่ง เออที่เขาให้เราเดินเพราะเขาให้เรา
ได้แล้วแม่ค้า ว่าแม่ค้าคนสวยบ่ได้ได้ซิมแต่มาหุ่งเลยบางยาเนี่ยเริ่มซิม
เอาไว้บ่ค่ะ
โอ้ได้การเลยแม่ค้าติดตามช่อง YouTube ไว้ได้แม่ค้าเด้อ
ไปไหนแล้วไม่ไปกินด้วยกันละ
ติดตามช่อง YouTube ไว้ได้เจ้าเด้อ เจ้าสิได้ออก YouTube ได้บัด
เจ้าเมืองยูทูบอยู่บ่ เมืองเมือง
ค่ะช่องไหนค่ะ
หนุ่มนาโนนพาเลาะ หนุ่มนาโนน พดเรา นาโนนพาเลาะ
แม่ค้าแล้วก็อุดมสมบูรณ์หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสโอ้ยคักขนาด น้ำดีได้แถวนี้เนาะ บรรยากาศบริเวณรอบๆครับพี่น้องครับรอบน้อง เหลื่อมม่องๆเลยแล้วน้ำแถวนี้เย็นใส
ไหลนิดเดียวแต่พอล้างหน้าได้
เจสม กินโชว์ กินโชว์แล้วครับตอนนี้ แก้มตู้แก้มตุ้ยแก้มยุ่ยออกทั้งคาง
แซ่บค่ะ
แซ่บ แซ่บครับ แซ่บคือแวบ ว่าว่าได้แวบ
เต็มแก้มไม่ได้
แก้วทิ้งขยะนะครับ แล้วมาทิ้งขยะเด้อ แกไปแกเอิดบอก ทำไม
คุณแม่เพิ่นกราบมามับแล้วขอพรได้บัดนี้ก่อนสิขึ้น ศาลพ่อปู่ดำ เด้อปู่เด้อ ลูกให้หลานขึ้นฮอนยอด สุขภาพร่างกายแข็งแรงได้เงินไหลนองทองไหลมาเด้ออย่าให้อึดอย่าให้อยาก ให้คนติดตามเป็นแสนๆเด้อ ล้านล้านไปละสาธุ
หัวมืออีกนิดครับหัวมืออีกนิด เออ
แต่ละกล้องคอยอยู่แต่ละ
หนึ่งสอง
ให้เราไทยให้อันเดียวเราจะเป็นผู้ไทยให้เจ้า
ตัวทายให้เนี่ย
อ่าสองภาพ
เอาทายให้ได้เลย
ครับ
หินสวยหินงามครับ
ครับเดี๋ยวผมพาไปออกตรงนี้ก็ไปหัวตรงโต
แม่มาอัพรูปนะ
ครับผมเออ
มึงเราก็จังหัวพญานาค
หนึ่ง
นี่แหละ
สองสาม
อืม
ที่เพิ่นออกทีวีอันอยู่ ออกข่าวอยู่
อืม
ลุกด้วยนะนี่ เปิดถ่ายได้
คือจังหัวพญานาค
วิดีโอบอก ทำไมถ่ายนี่ถ่ายวิดีโอ
เห็นบ่เปิดได้เลยครับ กล้องถ่ายดู มีแสงด้วยสวยด้วยนะ
เออเห็นอยู่เด้อ มาชมมา มาไทยก็
อ่าถ่ายคู่เลยครับถ่ายคู่เลยครับผมเออถ่ายคู่เลยมันจะมีแสงแดงๆออกมาเหมือนกับบงกฎนะครับ
ห้องในไม่ใช่พูดการหอน
จุดนี้เออสามมือเอาหัวมือหน่อย เอาซ้ายมือหน่อยซ้ายมือหน่อย ให้คุณแม่เขาด้วย เป็นขึ้นค้อนนะ หนึ่งสองสาม ได้
สวยไหม
ครับสวยครับผม แต่จะให้ผมถ่ายรูปให้นะเออตรงนั้นมืดนะแม่ เออไปยืนอยู่จุดนั้นมืดนะถ้าเรายืนอยู่จุดนี้จะแจ้ง ครับ อ๋อถ่ายวิดีโอ
ครับ
ครับให้ดูข้างบนด้วยครับผมข้างบนเข้าไปข้างในได้ได้ได้ครับผมถ้าถ่ายวิดีโอเข้าไปในซอกถ้ำเดี๋ยวไปดูซ้ายมือขวามือได้
ได้เนาะ
ได้ครับผมเขาเลย เลยครับผม
โซ่
ตัวเกี้ยวอยู่ข้างบน
อือหือ
เอางานไม่ต้องเอา
ตัวเกี้ยวอยู่ข้างบนเป็นที่จะไปหาเอา
โอ้ครับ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 
เอาเพื่อเขาแกเพื่อนแกสลักไป พร้อมยังครับ ครับผมไปต่อ
พร้อมแล้วเดินลงไป มาไงมา พร้อมแล้วพร้อมแล้ว นี่แหละสมเป็น
สวยงามครับ
เหมือนนี่เก็บหน้าผ้าเกี่ยวสี เก็บน้ำ อ๋อเป็นเกล็ดเป็นเกล็ด เก็บนี่ตรงข้างบนตัวตัวที่เราไม่ไม่ขึ้นโอ้ยเห็นเรา ขึ้นไปถึงแล้ว แล้วเชือกแล้วผู้ทอ
เพิ่นโคตรครึ่งหนึงอยู่พี่ตัวนี้เนาะ <coughs> ตามไปนะครับ ตามไปเรื่อยๆ วันนี้มี ไกด์นำเที่ยว สังเกตเบิ่ง หินนะครับหิน มีเชือกครับจับเชือก อื้อหือ เป็นหินเป็นเลือบเป็นเลือบอยู่นะครับ ระบบน้ำประปา
กล้องสวย
หินเป็นตับเป็นตับอยู่ ถ่ายกันถ่ายรูปแล้วครับบ้านนี้ กึบกับกึบกับอยู่
ครับผม เอาเลยครับเออยืนอยู่จุดนี้หน่อย ถูกต้องถอยมาที่ก็ได้ครับผมเห็นชัดทั้งฝุ่นก็เลยแยกขึ้นแสงจังหวัดสู
เอา ของเจ้ามีสีลุงบ่
ครับผมถอยมาจุดนี้
ของข่อยถ่ายคือมีสีลุง
ใช่
ครับผมเออหายืนอยู่รอจุดนี้ครับผม
กล้องเจ้ามันกล้องงามกล้องดี
มีสีลุงเลย
เอาทั้งนั้นเลยครับผม
โอ้ข้างบนแม่นข้างบน
ขึ้นมาทั้งนี้มันแดดจังบ่สู่แสงครับผม
ขึ้นไปขึ้นต้น
<laughs>
เออ
สวยงามครับสวยงาม
เออมันตำแหน่งที่ภาพมันมาจะได้สวย ภาพไปถือแสงแดดเป็นอีกช่วงหนึงครับมันจะเป็นสีภาพอีกแบบนึง
โอ้ งามงามงาม เป็นหัวคือ สิงห์เนาะ
อันนี้สวยไหมเนี่ย
คล้ายกับหัวสิงโต
คล้ายๆหัวสิงโต อย่าไปนะกลับที่เดิมนะถ้าอยากไปเดี๋ยวนี้
บุกป่า วันนี้มาเดินป่า
สวยงามครับ
จะได้จะได้ ตัวนี้ไม่มีแต่ตัวนี้
มองขึ้นไปนี่จะเป็นดวงอาทิตย์ครับ
มี
ดวงอาทิตย์สาดแสงเรืองรอง
ได้แสงด้วยครับผมจะมีรูปแสงกลมๆด้วยถ้ายืนอยู่จุดได้
งับแงบงับแงบ
มันมันไม่ได้เห็นแสงสะท้อนไง
ครับไม่ได้เห็นทุกจุดแล้วแต่ว่าจะยืน
มาตรงนี้มัน มันจะมีแสงดวงอาทิตย์รอบนี้
อ่ามันจะสวยออกมา ตัวนี้เห็นเห็นรูปแสงอาทิตย์เห็นรูปพระอาทิตย์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นนอนเลย เอาจักบาทก่อน
แม่
เราคิดเลยนั่งหลังที่เจ้าท่านกัน
ไปเรื่อยๆเลยครับ มาครับผม
เป็นหินสวยงามเลยนะครับ บริเวณตีนนี่ก็สิเป็นป่าไร่ครับป่าไร่ ป่าไม้ไร่ไม้ไผ่ นี่ครับพาเลาะลัดเลาะ เหลือบหิน สวยงามนะครับ เป็นศิลปะ สมัยโบราณโบราณ ครับเหลือบหินหลายครับแถวนี้ เป็นภูเป็นหิน ต้องเดินระมัดระวังนะครับ สวยงามสวยงาม สูงชัน เป็นถ้ำ ต้องไต่บันไดครับเลาะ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 บันได ลัดเลาะบันไดขึ้นไป
ปีน ปีนไปเรื่อย
ข้างบนนั้นจะเป็นต้นไทร ต้นไห้ครับต้นไทรย่อย
ๆแม่ระวังเด้อ ใส่สิ้น ใส่สิ้นระวังเดิน
มันยังสมไปถึงกินถึงดูด ขึ้นนะ
ครับเริ่มเริ่มไปเริ่มเริ่ม
ครับคนนี้
ไป
พันเดียวมันร้อย
เอาต่อเลยได้ไหมได้ได้ไหมครับผมว่าไปพี่เลยก็ได้
ต่อเลยครับต่อเลย ต่อเลย
ต่อเลยมันจังขั้นเพิ่นเพิ่นใจร้อนนะ
โอ้ยคุณแม่นี่
พี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากไป
ไปแบบบ่ลอกข้อเลยข้อเลย
แม่ชีนี่แข็งแรง
เอาพวกบอดี้นี่พวก บอดี้นะ กาแฟนี่
เออ
ความสูงครับ ป่าไม้แถวนี้
ถ้าทำอยู่กับแม่แล้ว
สุดยอดเลย
กระเป๋าขาดแล้วนะ
แม่ซี่สองซี่เนี่ยไปก้อนอะไรแม่นบ่
ที่บอกให้ จะเป็นผู้นั่นเลย มันน่ะชัดมี เฮ้ยมันมีจังซี่
สองสามสี่
มันไม่มันจังซี่หรอก
ห้า
มันเป็นเรื่องเขาหลังเขา
หก ปล่อยลงไปครับคิมมิมอยู่โจกโลกฟ้าอะไรพูด ความลึก ยุย เที่ยวนะครับ เที่ยวน้ำตกกินนรี แต่ว่าตอนนี้ต้องเดินพา ลัดเลาะ ไปตามหุบเขาเรื่อยๆนะครับ
น้ำไม่มี มันนี่ร่องมองได้น่ะ นี่บ่อน้ำตกกินนรีน่ะ อ๋อ แล้วน่ากินนี่มันอาบน้ำนี่บ่
อาบน้ำกินอันนี้ลงมาอาบน้ำอยู่นี่
อ๋อ มันรับพุทธเอา น้ำเอา
ถึงแล้วนะครับ <coughs> น้ำตกกินนรี โขดหินสวยงามนะครับ มานานี่นะครับอาจจะบอ มีน้ำไม่มีฝนนะครับเพราะเป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาว น้ำเบิดพอดี บริเวณโขดหิน นี่ครับ น้ำ หลั่งไหลกัน ลงมาตาม หุบเขานั้นเลยนะครับ คือเป็นน้ำตกของกินนรี แต่ว่ากินนรี ตอนนี้ กินนรีไม่มีครับมีแต่แม่ชีครับตอนนี้ <laughs>
ให้เอาคุณแม่นะ
นั่นแหละกินนรีบ่มีมีแต่แม่ชี มือชีแม่ชีเล่นน้ำนะครับมันนี้
จับขาจับแขนให้มันเบิ่ง
ครับโขดหินสวยงามครับ อืมเบิ่งแล้วน้ำตก ไหลจอกจอกบัดนะ ช่วงนี้จะไหลหน่อยนะครับ ไหลน้อย น้ำตก
โอ้ยก็
เอากินนารีปีนแล้วครับ คุณ ปีนแล้วบินเวิบเวิบแล้ว
มีโลโก้ขึ้นมาแล้ว
<laughs> นี่คือทำ ทำน้ำตกครับ
ไปไปที่นี่ล่ะคนนี้คนมา
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง มองกินนารีมาเล่น กินนารี น้ำจะน้อยนะครับตอนนี้น้ำบ่ไหล
ไปกดนั่นหมองใดก็นอนน่ะ กดหมองใดเฮ้อกดหลอกมัน เดี๋ยว กดอันนี้เนาะ ดังแล้วบ่
ดังแล้วถ่ายต่อเลย
ออกจากนี้เขาก็สิไปหัวลงมา ป่าลงมา สุดท้ายครับสุดท้ายก็คือหัวนาคีครับหัวตัวเมียครับ
สีสีฟ้าอยู่ตรงไหนละ
ครับ อยู่ขึ้นล่างแล้วครับอยู่ในสวนยางนะเจ้าเพราะว่ามันเป็นบ้องหินแล้วเจ้าเฮ็ดถนนครับ นั่นแหละมันเที่ยวขึ้นเที่ยวลง
วันนี้กินนารีไม่มีมีแต่แม่ชี
นี่นั่นนี่นี่กินนารีผู้เฒ่านะ
บ่ค่อยหลุดเลย
มีแต่กินนารีผู้เฒ่าเด้อ
ไป ไปทำท่าเขาก็ยืนท่ายอย่างที่ไม่รักแล้วท่ายเอาเซ้ย มันรู้ว่ามาแล้วหัวขวัญกันบานโอ้คือท่าทางคนยืนมันก็เลยว่ามันเมื่อยเนาะท่านึงเขาก็เฮ็ดจังซี่ละ คนถ่ายเอา
ตัวนี้ง่าสร้างครับง่วงสร้างครับเป็นง่วงสร้างเข้ากับเย็นครับ
ทางสิไปนี่บ่
ครับ ครับวงข้างลุ่งครับ นี่หัวโลมาที่เขาจะขึ้นไปเนี่ย นี่คือหัวโลมา
เดี๋ยวว่าเราต้องเข้าไปอีกไปเบิ่งถ้ำอีกถ้ำหนึ่ง
เป็นหัวหน้าที่ เป็นหัวหน้าที่ครับ
รับ
น้ำตกนี่ถ้าว่าน้ำหน้าน้ำนี่จะสวยมากเลยเนาะ
รับไป
เนี่ย
โอ้ยมันก็มีแต่ฝน
มันเนี่ยเป็นนั่นเลยเนาะ
ครับ
ต้นไผ่ไอ้สวยนี่
ถ้าน้ำมามันก็จะวิ่งตึ้มตึ้มลงนั่นเลย
ใช่
หุ่นน้ำแม่ทั้งนี่แม่ หอดหนาละมา
ไปมานี่กลับ
มากลับทางเก่าเหรอ ลง กลับไปแม่ว่า
ลง ลงไปย้อนเขาไปนี่ครับเพราะว่าเขามาเบิ่งน้ำตกแล้วเขาจะได้ย้อน
โตกับสิบห้า
ไปอีกถ้ำหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยจะเดี๋ยวค่อยจะเข้าดูยูทูบ
นี่คือน้ำตกกินรีครับผม จุดนี้น้ำตกกินรีครับ
ครับ แต่วันนี้กินนารีไม่มีมีแต่แม่ชี
มีแต่แม่ชี กินรีก็กินรีรุ่นสบครับผม <laughs> ไม่ต้องห่วงสู้สุด
หอดย้ำแบบมาน้ำไหลลงไหล
ครับไป สถานที่ที่สอง
ๆมา
แก่มาหันนี้
ทีนี้เราออกจากนี่เราก็จะไปดูโลมาครับผมหัวโลมา
ครับ โอเค
หัว เดี๋ยวเราไป ดูหัวโลมา
ไม่ของดีได้ไหน
ไปจ้างไหม
ของดีนะครับผม
ของดีของแท้เลยได้หัน อนุรักษ์ไว้เด้อ
ตายไปนะเอออยู่ได้บ่ละน้ำสิบ่บวมปลา
โอ้บบกบบก
โอ้ยมันสิบกงานเนาะไปบ่เข้า
นี่ปลากั้งครับปลากั้ง
แงนเฝ้าไปเด้อลูกเอ้ย
ปลาคอกั้งปลาช่อนกั้ง
เห็นไหม
น้ำเพื่อที่มาอยู่ยังสี่ครับเดี๋ยวไปต่อกัน นู้